สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านทุกๆคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เป็นไงบ้างครับผม หลังจากวันที่ 16 ผ่านไปพี่น้องเนาะ เอามาตามต่อแนวทางลาวพัฒนาพี่น้อง ลาวขาดปัดครับเนาะ วันที่ 16 ก็เข้าพี่น้อง 8338 เนาะพี่น้อง ใครเห็นกันบ้างเนาะ สำหรับลาวขาดปัดครับ จับคู่ให้อีกพี่น้องเนาะ สี่ตัว พี่น้องเห็นกันหรือยังพี่น้อง 8338 ของเพิ่นเข้าเด้อพี่น้องเด้อ เข้าครับผม เข้าเนาะ ก็คือนี่แหละพี่น้อง ชุดนี้เห็นไหม นี่คือชุดที่เพิ่นให้เข้าพี่น้องเนาะ 83 ครับเนาะ 83 เลยครับพี่น้องเด้อ 83 ครับผมเนาะ ก็เข้าของเพิ่นพี่น้อง เอาสำหรับวันพุธที่จะถึงนี้ รอติดตามนำกันพี่น้องว่ามีตัวใดแน่ เข้ามาแล้วพี่น้อง บรรยากาศครับผมเนาะ พามาเบิ่งบรรยากาศ อากาศเย็นๆ นะพี่น้องเนาะ เสียงออดแอดออดแอดแน่เนาะ ก็มาตามต่อแนวทางลาวขาดปัดครับผม วันที่ 18 ครับผม กันยาเด้อพี่น้องเด้อ วันพุธที่ 18 เด้อพี่น้อง มาติดตามรับชมรับฟังกัน จะเป็นจังใดเนาะ เพิ่นจะเน้นให้ตัวใดเด้อพี่น้องเด้อ เอามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆ กันครับผม สำหรับลาวขาดปัดครับ ให้เป็นแนวทางพี่น้อง เอากดติดตามไว้ครับผม สำหรับเซียนขาดปัดครับ ก็รัฐบาลไทยเพิ่นก็ไปเข้าเลขเพิ่นฝันพี่น้อง ฝันตั้งแต่ต่องวดพากันเห็นบ่ 652 สามตัวแดงจึ่งขึ่งเลยเพิ่นว่า เลขฝันเพิ่นพี่น้อง 652 เนาะ พี่น้องได้พากันตัดบ่ คนก็ว่าซื้อหมดทุกตัวเลย เพราะว่าเนาะ แล้วก็ลาวเพิ่นก็มาเข้าอีกยามมื้อแลงพี่น้อง 8338 เนาะ กดติดตามกันได้ครับผมเนาะ สำหรับเซียนขาดปัดครับ อย่าพลาดเด็ดขาดครับ เอาบรรยากาศเย็นๆ มาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอบารมีคุณครูบาอาจารย์และพี่น้องเนาะ รับชมบรรยากาศไปพร้อมๆ กันครับ สำหรับวันนี้ครับเนาะ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ ขอให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ให้เป็นแนวทางครับ ลาวขาดปั้ดเย็นวันที่ 18 ครับผม วันพุธที่ 18 เด้อพี่น้องเด้อ มาติดตามนำกันเนาะ เน้นมาให้อีกแล้ว แต่ว่าก็ให้ไปพิจารณา เน้นไปกับบนล่างพร้อมนะพี่น้อง เพราะตัวเลขมันมีโอกาสมา 83 38 เพิ่นก็ให้มาคักอยู่ วางหันกระได พี่น้องพากันเห็นบ่ มักบ่ มีโชคนำเพิ่นบ่พี่น้องเนาะ ถ้าใครเพิ่นให้ฝากมาพี่น้อง หลังจากเลขออกไปคำนวณปั๊บโทรหาเลยเนาะ เอาเดินต่องวดเลยเพิ่นว่า ก็คือใครอยากวิ่งอยากรูดครับผม วิ่ง 3 3 เลยเพิ่นว่า อัด 3 ไป ติด 3 ไว้พี่น้อง คือติด 3 เนาะ อย่าไปติดตัวอื่นเพิ่นว่า ถ้าติด 3 ได้เงินโลดเพิ่นว่าเนาะ สำหรับลาวขาดปั้ดครับเนาะ โอ้ พูดอยู่ยัง คันมันยามคืนนี่ ก็สิเป็นจังไดเด้นี่เนาะ มีสามอย่างแน่ล่ะพี่น้องเนาะ ฟังไปพร้อมกันครับผม ติด 3 แสดงว่าเป็นตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ หันติด 3 สำหรับงวดนี้ครับ เย็นวันที่ 18 นี่แหละเนาะ ก็ติด 3 ก็คือ 38 บ่ 83 พี่น้อง สิกลับบ่กลับเปิดแล้วแต่เด้อเนาะ 83 เนาะ เอา เป็นไง บรรยากาศครับผม เอา เห็นหน้าเห็นตากันจักหน่อยก็ได้เนาะ ถ้าติด 8 จะเป็น 83 โอ้ 03 ครับ พี่น้อง เสียงปลาบอดผมเนาะ 83 03 เนาะ 83 03 73 ครับเนาะพี่น้องเนาะ 83 03 73 ครับ ลาวขาดปั้ดเด้อพี่น้องเด้อ เย็นวันที่ 18 ครับเนาะ 83 03 73 นะพี่น้องเนาะ แล้วก็ 58 ครับ อีกตัวหนึ่งครับ 58 18 09 หกคู่หกหางเช่นเดิมเช่นเคยเลยพี่น้องเด้อเนาะ หกคู่หกหางเหมือนเคยครับ เนาะ หกคู่หกหางเช่นเคยครับผม เนาะ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง ติด 3 พี่น้อง ใครอยากวิ่ง ใครที่หาเลขวิ่ง บางคนก็โทรมาหาเอมิน เลขวิ่งตัวเดียวได้บ่ มีบ่ จับคู่ให้บ่ต้องครับผม เพิ่นว่าจะให้เอาแต่เลขวิ่งก็ได้ เอาใครอยากวิ่ง ลาวขาดปัดเย็นวันที่ 18 กันยายนเลยพี่น้อง วันพุธนี่ ติด 3 ครับ ใครอยากวิ่งวิ่ง 3 เนาะ เซียนขาดปัดเพิ่นจับคู่ให้มาก็คือ 83 03 73 ครับ อีกชุดหนึ่งก็ 58 18 09 ครับ 58 18 09 เด้อพี่น้องเด้อ ฝากต้อน FC เนาะ ก็คือเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอเอาพี่น้อง เห็นกันไหมเนาะ 83 03 เนาะ 83 03 73 นะ นี่คือชุดเน้นหกคู่หกหางคือเก่าเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้อง หกคู่หกหางเนาะ แล้วก็ยินข่าวว่าคันแม่นไผอยากเน้น เซียนเพิ่นเน้นให้มาเลยพี่น้องเด้อ ถ้าจะให้เน้นให้ก็คือเซียนเน้นให้มา ก็คือเน้นๆ จักหน่อยแหละ ไปเข่งๆ แข็งๆ จักหน่อย ถ้าชอบเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือตัวเก่า นี่วางสั่นล่ะ เอาตัวเก่าตัวเดิมเนาะ ตัวเก่าตัวเดิมก็คือ ติด 3 คือเพิ่นว่าแหละพี่น้อง 83 เนาะ 83 03 ครับ นะพี่น้องนะ สำหรับลาวขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ไปเลย ไปเลยครับ ไปเลย ไปเลย เนาะ ที่เน้นๆ ให้ครับผมเนาะ ก็คือ 83 03 ลาวขาดปัดครับ ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC หมดทุกผู้ทุกคนล่ะพี่น้องเนาะ เอาไปค่ากับข้าวกับน้ำเพิ่นว่าเนาะ <laughs> เอาบรรยากาศพี่น้อง สัญญาณชัดเจน เสียงชัดเจนบ่ เอาแคปหน้าจอเอาครับผม นี่คือชุดเด็ดครับผม ลาววันพุธ ลาวขาดปัดครับ ก็เห็นชัดเจนบ่พี่น้อง หัวคู่หัวหางเช่นเดิมเช่นเคยเลยพี่น้องเด้อ เซียนขาดปัด เพิ่นเน้นตัวเก่า 83 03 นั่นแหละ ตรงๆ นะพี่น้องเด้อ ถ้ามาตรงๆ เพิ่นคัดสรร แต่ว่าพี่น้องก็ไปกลับ ไปกลับบนล่าง ให้พิจารณาเอา ทางช่องให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ โอ้ บรรยากาศครับ เนาะ ให้เป็นแนวทางครับผม ให้เป็นแนวทางเด้อ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเอฟซี สู่ผู้ทุกคนนั่นแหละ ขอให้เฮงๆ ปังๆ สำหรับแนวทางเซียนขาดปัดครับผม เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว เตรียมแคปหน้าจอครับผม บรรยากาศสดๆ ร้อนๆ ครับ เซียนขาดปัด จะเห็นไหม เห็นกันไหมครับผม เนาะ เห็นบ่พี่น้อง แสงได้บ่ กลัวไม่ได้ครับ เอาจอนี่ก่อนพี่น้อง ย่านบ่ได้พี่น้อง จะได้ไหม ให้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ สำหรับลาวขาดปัดครับ เนาะ เห็นกันบ่พี่น้อง เห็นกันไหม เนาะ นี่คือลาวขาดปัดครับ เนาะ ตัวเน้นก็คือ 83 กับ 03 ครับผม เนาะ ใครงบน้อยกับ 83 03 นั่นแหละ แต่ว่าเน้นย้ำให้ไปกลับบนล่างด้วยเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับลาวขาดปัดเย็นวันพุธที่ 18 ครับผม ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านทุกคนครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ลาวขาดปัดครับผม เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับผม